บอล เชิญยิ้มแจ้งข่าวเศร้า สูญเสียคนที่รัก แฟนคลับให้กำลังใจเนืองแน่น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกขวัญใจคนไทยมากๆ สำหรับบอล เชิญยิ้ม ที่มีผลงานและโดดเด่น และมีผลงานทางด้านบันเทิงมากมาย และเรียกได้ว่าเป็นตลกที่โด่งดังมีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ เขาเรียกว่าต้องผ่านอะไรมามากมาย ต้องทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงชีพ จนถึงกับขายเรียงเบอร์ แบกสังกะสีมาแล้วโดยดูเหมือนว่าบอล เชิญยิ้มในวัย 44 ปี ที่กว่าจะโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ได้ผ่านมาในทุกๆดราม่าแล้ว ซึ่งเจ้าตัวก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี แต่ล่าสุดบอล เชิญยิ้มได้โพสต์ข้อความสุดเศร้าผ่านทาง Facebook ส่วนตัว เพื่อแจ้งข่าวว่าคนที่รักจากไปแล้ว โดยบอล เชิญยิ้มได้ระบุข้อความสั้นๆว่า หลับให้สบายนะครับแม่ พร้อมใส่อีโมจิรูปยกมือไหว้และหัวใจสีขาว ท่ามกลางแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างต่อเนื่อง